ผมขอโทษครับพี่ ผมขอสารภาพผิดกับเค้ก ทุกอย่างด้วยตัวของผมเองได้ไหมครับ
อืม เอาดิ
ช่างมันเถอะเอฟ ถ้าไม่ได้เอฟบอกพี่ก้าในวันนั้นน่ะ เราคงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะให้อภัยหรอกนะ นี่บอกเลย
เค้ก แต่เค้กไม่โกรธเราจริงๆใช่ไหม
พี่เค้กเขาไม่โกรธหรอก แต่กูโกรธเว้ย ต่อไปเนี่ยห้ามเข้าใกล้พี่เค้กเกินสองเมตร เข้าใจปะ
ติม
เราเข้าใจแล้วนะเค้ก เราขอโทษนะ เราเพิ่งรู้ว่า ถ้าเกิดเค้กเป็นอะไรไปอ่ะ เราคงเสียใจมากแน่ๆ
เข้าใจก็ดีแล้วเอฟ
ถ้าบังเอิญไปกด Love on Life เธอจะพอเข้าใจฉันหรือเปล่า แอบรักผ่านไลฟ์ช่วยบอกทีเธอคิดยังไง อยากโทรมาคุยทุกวันไม่ขาดไม่หวานจนเกินพอดีเอาแบบที่เราเข้าใจ ให้เราได้ Love in life.